おはようこんにちはฟาคุราเบเดสสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยเลยนะครับผมอยู่วันนี้อยู่ผมเหมือนเดิมนะผมยูกิมาอีกับใครอีกหนึ่งคนที่นั่งอยู่ข้างๆนี้สวัสดีครับชื่ออะไรเอ่ยพี่
ชื่อซันซีเฮดฮะ
ซาซิเฮดโอเค วันนี้นะก็คือเราก็มีผลแก๊สแล้วนะ ซึ่งผลแก๊สนี้นะได้มาด้วยความบังเอิญที่ไม่คิดว่าจะได้มาเป็นผลถาวรนะ เหตุการณ์ก็ตามคลิปนี้เลย
โอ้โห แอดมินมาตอนเที่ยงคืน <laughs> เมื่อพุดดิ้งมัมมี่อยากเข้ามาให้ผลคุณ กูจะตายห่าอยู่แล้วเนี่ย ดูเวลาจริงๆนะ เห็นไหม 00:02 พุดดิ้งมัมมี่โอเค ไปไงเนี่ย เออ ไอ้เหี้ย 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 เอาจริงดิ อันนี้ไม่ใช่แล้ว อันนี้ไม่ใช่ อย่าบอกนะมันให้จริงอ่ะ ไอ้เหี้ยกูไม่ต้องลงทุนเลยนะ พี่เอาจริงดิ ให้ถาวรเลยเหรอ ผลแรกในชีวิต โอ้ยขอบคุณ
เหตุการณ์ก็คือตอนแรกผมไปขอแอดมินใช่ไหมว่าขอผลแก๊สมารีวิวหน่อยได้ไหมผมก็คิดว่าเขาจะให้มาเป็นแบบอะไรนะแบบเป็นตัวผลอะแต่ว่าพอเปิดมาปุ๊บอ้าวเรียบร้อยเขาให้มาเป็นผลถาวรเลยซึ่งนี่เป็นผลถาวรผลแรกของยูกิเลยซึ่งคลิปนี้ก็เป็นคลิป Blox Fruits เนาะเดี๋ยวจะมีคลิปรีวิวผลเพชรอีกแล้วก็ผลเจ้าผลเบสด้วยไหมน่าจะได้ทำด้วยเหรอเนาะ <laughs> แต่อันนั้นน่าจะทำแค่ 1 นาที
ก็ได้เออ
<laughs> ก็สำหรับวันนี้นะเดี๋ยวเราจะมารีวิวเป็นผลแก๊สกันนะผมตอนนี้ผมไม่ได้ใส่ของแต่งอะไรนะก็คือจะทดลอง damage ล้วนๆให้ดูนะซึ่ง stat ที่ผมอัพนะผมอัพอยู่ประมาณนี้นะอาจจะยังไม่ตันนะแต่ก็ damage ก็ใกล้เคียงเดิมมันไม่ต่างอะไรจากตันมากโอเคก่อนที่จะไปดูกันนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเลยนะครับผมเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเรานะครับผมโอเคพร้อมแล้วเราไปเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่าครับผมเดี๋ยวเราขอเปิดไอ้ตรง
ที่โล่งๆเลยละหาที่ก่อน
เริ่มจาก skill แรกก่อนเลยแล้วกันเป็น skill skill คลิกเฉยๆนะ
ประมาณนี้ประมาณนี้
ทีหนึ่งที่จะ damage อยู่ที่424ถ้าหากว่า stat เต็มน่าจะอยู่ที่ประมาณ500กว่าๆนะครับก็แรงกว่ามังกรประมาณ1เท่าตัวมั้ง1เท่าตัวเพราะมังกรมา300ใช่ไหมอันนี้อยู่ประมาณ500ฟึบ อันนี้400 400 500ถ้าหากว่า damage เต็มนะเนื่องจากว่ายูกิยังเวลยังน้อยอยู่ไงเวลยังไม่ตันนะผลแกนะตีได้4ครั้งโอเคถ้า1 2 3อยู่ที่1271นะก็ damage พอได้เนาะแต่เราตีเขาไม่เข้าเพราะว่าเขาค่าหัวเยอะกว่าเราเนาะ26ล้านเนี่ยกับ2.8ล้านไม่ค่อยแตกต่าง
ใช่
โอเค1 2 3 4 5อุ้ย อยู่ประมาณ1,800นะเมื่อกี้อยู่2,000เดี๋ยวขอใหม่อีกทีนึง1 2 3 4 1,800 1,865นะครับก็ถือว่าแรงอยู่ในระดับหนึ่งเนาะแล้วก็ไอ้ตรง skill ข้างๆนะมันจะมีแถบ gas meter นะอันนี้ถ้าหากว่าหลอดนี้เต็มนะเราจะสามารถเปิดแปลงร่างได้นะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยแปลงทีหลังนะเราขอเริ่มจาก skill 1ก่อนแล้วกันโอเค skill แรกนะเป็นการ พุ่งแบบเตรียมตัวท่าพุ่งไปข้างหลังเหรอระหว่างใช้ skill นะจะมีแก๊สออกมารอบตัวเลยโอเคลองใช้ดูนะครับ ระยะใกล้นะปึ๊บ ปึ้ง ยังไงอ่ะคือเหมือนพุ่งไปแล้ว stun แล้วก็พุ่งไปอีกทีนึงเอาฟันเหมือนดาบแก๊สฟันอย่างเงี้ยเหรอลองอีกทีนึงนะ
ลองดู
เห็นไหมมันเป็นการเอาดาบฟันอย่างนี้ก็เท่เท่อยู่ในระดับหนึ่งนะแล้วก็ไอ้ผลแก๊สนะผมลืมบอกไปนะว่าพอเรากินผลแก๊สไปแล้วเนี่ยจะมีเอฟเฟกต์ติดตัวเป็นเอฟเฟกต์แก๊สลงพื้นนี้อย่างนี้นะเอาจริงมันเหมือนผลพิษเลย
อ๋อ ใช่ใช่ใช่
<laughs> เหมือนผลพิษมากกว่าเอฟเฟกต์มันควรเป็นผลพิษมากกว่าเนาะเราขอดู skill Z อีกทีหนึ่งนะครับผม ปึ๊บ damage เท่าไหร่ปึ้ง
อ๋อมีจับด้วยยูกิมันมีจับด้วย
1,000 อ๋อมีจับด้วยเหรอตอนนั้นคือเราก็ขยับไม่ได้ด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่ใช่คือโดนจับมันก็
damage อยู่ที่ 1,865เท่ากับ skill คลิกปกติเลยอะ <laughs> แค่เปลี่ยนเป็น skill ขออีกทีนึงรอบสุดท้ายนะ มองแบบระยะมุมไกลนะ
ใช่
ฟึบ ปึ้ง
มีจับ
อ๋อจะคือมันจับอยู่ตรงนี้จับหมุนๆก็ประมาณนี้นะผมสำหรับ skill Z damage อยู่ที่ 1,865 ส่วนมาดูกันที่ skill X นะครับผม skill X อุ้ย skill X เหมือนมันจะทำท่าอะไรเป็นกังหันรอบตัวเหมือนมีวงแหวนอะเหมือนเรามีวงแหวนของตัวเองเหมือนดาวเสาร์เลยเนาะ <laughs> โอเค skill X 1,763 damage นะครับผมเป็น skill ยังไงอะมองไม่ทันอะมังกรหมุนวนเหรอมังกรแก๊สหมุนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอเดี๋ยวขอดูอีกทีหนึ่งมองไม่ชัด เฮ้ยอะไรอะ <laughs> มองไม่ชัดอะ
เป็น skill ระยะใกล้เลย
มันเป็น skill ระยะใกล้อะมันไกลไหมอะลองอยู่ตรงนี้ดู
อ่ะ ใช่เป็น skill รอบตัวระยะไกล
เออ <laughs> ระยะใกล้น่าจะเป็น skill ต่อ combo กับ skill Z นะครับผม skill นี้นะเดี๋ยวลองดู skill ลองต่อ combo ดู skill Z skill X นะ ฟึบ แล้วก็ฟึบแล้วก็ skill X อย่างนี้
อืม
skill 2 skill รวมกัน 3 3 2เบามาก
ได้อยู่
<laughs> เบามากตีเขาไม่เข้าเลยแต่ก็แรงอยู่ในระดับหนึ่งนะไม่ได้แย่ไม่ได้แย่ขอดู
อ่า
skill อีกทีนึงดิมันมองไม่ออกอ่ะ เหมือนจะเป็นมังกรหมุนไปหมุนหมุนมาประมาณนี้มั้งแล้วก็จบด้วยการระเบิดเหมือนคิดภาพเลยก็คือเหมือนเราเอาไฟแช็กไปจุดเตาแก๊สอ่ะประมาณนั้นอ่ะมันจะระเบิดอย่างนั้นอ่ะลองอีกทีนึง ฟึบ แล้วก็ระเบิดตอนท้ายอ๋อประมาณนี้
เวลามันบนมันมีสะเก็ดไฟ
เหมือน <laughs> เสียงเหมือนเม็ดป๊อแปะเลยอ่ะ <laughs> ประเด็นคือ skill มันงอกง่อยมากอ่ะไปผลแก๊สราคา 2,500 ช่วยดีกว่านี้หน่อยได้ไหมลูกโอเคต่อมาขอเป็น skill C แล้วกันนะฮะ skill C skill C นะต้องกดค้างนะกดค้างได้นะจะมีหน้าตาเป็นไงอ่ะ
หน้าตาแลบลิ้นด้วย
<laughs> แลบลิ้น
แลบลิ้นด้วย
<laughs> น่ารักมันมีความน่ากลัวตรงไหนอ่ะโอเคลองดู skill C อู้ damage อยู่ที่ 2,500 ติด burn ด้วย 2,564 ติด burn skill นี้ติด burn ด้วยนะครับผม skill C ขอแบบกดคลิกครั้งเดียวนะปุ๊บ
อืม
คลิกครั้งเดียว damage อยู่ที่ 1,741 นะครับผมถือว่าก็พอๆกับสกิล Z สกิล X เลยนะ ไม่ได้แรงมาก สรุปก็คือสกิล Z แรงสุด หมายถึงแรงสุดแบบกดคลิกในครั้งเดียวนะ สกิล C ต้องกดค้างถึงจะแรงนะ ยังไม่ได้ลองระยะไกลเลย เดี๋ยวเราไปลองระยะไกลบ้างดีกว่า ยืนอยู่ตรงนั้นนะ โอเค ไม่รู้ว่าระยะนี้จะโดนหรือเปล่า
ใช่
ไม่รู้เหมือนกัน อ่ะ อยู่ห่างประมาณนี้นะ อุ้ย เพิ่งเห็นชื่อสกิลอะไรคือ Smoke Demon อ๋อ Smoke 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 อ่านเป็น Smoke ซะงั้น
โอ้
โอเค กดค้างนะฮะ ดูดิมันจะถึงไหม ไกลขนาดไหน ถึงแค่นี้ ถึงแค่นี้ มันถึงแค่นี้
ระยะน่าจะใกล้ๆกับผลพิษ skill X อะนี่แบบ
ก็อยู่กลางๆนะ มันเหมือนเป็นผลระยะใกล้มากกว่า ไม่ใช่ผลระยะไกลนะ เหมือนเป็นผลสายตอดอ่ะ มันเป็นผลสายตอดอ่ะ อยู่ใกล้ อ่ะ ห่างมาอยู่ใกล้ ใกล้ประมาณนี้ดู ประมาณนี้ต้องโดนแล้วมั้ง
อ่ะเอาประมาณนี้
เออ ประมาณนี้โดนพอดีเลย
อ่ะประมาณนี้โดน
ระยะประมาณนี้นะ ได้ประมาณนี้นะ กำลังพอดี โอเค แล้วก็สกิลต่อมานะ เป็นสกิล F นะ โอเค สกิล F มันเป็นสกิลบินใช่ไหม แต่เหมือนเขาทำ damage อยู่เนาะ ฟึบ อ๋อ ได้เยอะ900 แล้วตอนบินนะ มันเหมือนแบบอะไรอะ บินแบบ บินช้า <laughs> บินช้า ก็ใช้เดินทางไม่ได้เนาะ เดิน dash ไปดีกว่าเนาะ dash ไปดีกว่า ไวกว่า เดี๋ยวขออีกทีนึง ผลมันเหมือนผลไฟสีม่วงมากกว่า ฟึบ ผลแก๊สหุงข้าวด้วยเนี่ย <laughs> ผลแก๊สหุงข้าววะเนี่ย <laughs> เนี่ยใช่เลยผลแก๊สหุงข้าวเนี่ย <laughs> เออ ยังไม่ได้ดู damage เลย damage เหมือนจะอยู่ประมาณ900กว่ามั้ง รอบสุดท้ายนะ ฟึบ อ๋อ 900 เอ้ย มันโดน เหมือนมีเสียงระเบิดอะไร ระเบิดปะเมื่อกี้ ขอดูใหม่ดีนะ เอาอีกทีนึง อ๋อ ระเบิดทีนึงด้วย เห็นไหม ก็แสดงว่ามัน damage ถึง900เพราะระเบิด ก็ประมาณนี้สำหรับสกิล F นะครับผม เดี๋ยวร่างต่อไปนะ ก็คือสกิล V ซึ่งสกิล V นะผมเป็นสกิลแปลงร่างนะครับผม สกิลก็ประมาณนี้นะ Vapor Condensation ปึ๊บ ปึ๊บ อุ๊ยแปลงร่างมี
อืม
damage ด้วย เข้าไปมี damage ไหม
ใช่
อุ๊ย เข้าไปไม่โดน แต่ตอนแปลงร่างมี damage อยู่นิดนึงนะ ประมาณ 400 นิดๆ หรือ 407 ประมาณนั้น โอเค เริ่มจากการฟันธรรมดานะครับผม 1 2 3 4 5 ประมาณ 5 ฮิตนะผมแล้ว damage อยู่ที่
โอ้
3,200 ก็เท่ากับประมาณสกิล Z กับสกิล X ตอนยังไม่แปลงร่างประมาณนี้ เข้ามาอีกทีนึง 1 2 3 4 5 3,200 แล้วแรง อันนี้เริ่มแรงแล้ว เริ่มแรงแล้ว แล้วก็ตอนเราตีนะผมเกรดจะเพิ่มขึ้นด้วยนะผม เออ แล้วพอเราแปลงร่างนะ เกรดลดด้วยนะผม แต่ว่าเราสามารถตีให้แบบเกรดมันเพิ่มขึ้นได้นะครับผม น่าเสียดายนะ ตอนเดินเข้ามาในนี้มันไม่มี damage เนาะ เห็นไหม คนอื่นมันควรมีนะ มันควรมีนะ เอาจริงควรมี ตีธรรมดาอยู่ที่ 3,200 นะ ตี 5 ฮิต เดี๋ยวเรามาลองใช้สกิล Z ดีกว่านะผม เป็นยังไงเอ่ย อุ้ย สกิลเท่อะ เท่อะ มันเหมือนแบบยังไงอะ เหมือนพระเจ้าสั่งลงโทษอะ อ่ะ สกิล Z ปึ้ง เฮ้ย 1,800 เหมือนจะเบากว่าร่างคนยังไงไม่รู้อ่ะเหมือนเบากว่ายังไงไม่รู้แฮะอ่ะอยู่ลองอยู่ระยะประมาณนี้ดูไม่รู้จะโดนไหมนะฟึบ พี่ซันเอาเลือดตันใช่ไหมดูที่ระยะโอเคดูที่ระยะนี้จะถึงไหมนะฟึบ
ตันตันตัน
สั้นไปหน่อย ไม่ถึงก็ระยะน่าจะอยู่ประมาณ ต้นไม้ต้นนี้บวกไปอีก1-2ต้นนะอ่ะยืนอยู่ตรงนี้นะฟึบ ประมาณนี้
อ่ะ
ติดโดนเอ้ยติด damage burn ด้วย 1,800 เอ๊เบาจังวะ <laughs> มันดูเบาๆอ่ะอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งแล้วคือท่าคือมันเท่แค่ท่าเนาะเฮ้ยแต่ว่ามันก็โกงอยู่เหมือนกันนะก็พอใช้ได้พอใช้ได้
เออ
ฟึบ มันคล้ายกับอะไรรู้ไหม
อาจจะเป็น อาจจะเป็น skill ปิดฮาคิก็ได้เดี๋ยว
ก็ประมาณนี้ผมสำหรับ skill Z damage อยู่ที่ 1,800 นะครับผมประมาณนี้ ส่วน skill X สกิล X เป็นยังไง เฮ้ยเฮ้ยดูท่าดิดูท่าดิดูท่าดิ <laughs> โอ้ย อ่ะ มีการบังหน้าด้วยไมเคิลแจ็คสันปะเนี่ยอย่างงี้3 2 1โอ้ skill X เหมือนเป็นการปล่อยแก๊สไปแล้วก็ตวัดมาทางซ้ายนะครับผม damage มองไม่ทันเดี๋ยวขออีกทีนึงแล้วกันแต่ skill นี้น่าจะยิ่งใหญ่สุดแล้วมั้งฟึบ 1,610 เบากว่าเดิมอีก <laughs> เบามากเลยอ่ะไอ้ผลนี้มันเหมือนเป็นสายตอดมากกว่าเนาะขอใหม่อีกทีนึงค้างคาใจคือท่าเท่นะแต่ damage ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เลยอ่ะ ฟึบ 1,780 แล้วอ๋อเหมือนมันสุ่ม damage ปะแล้วแต่ว่าจะโดนเท่าไหร่อยู่ในระยะขนาดไหนประมาณนั้นปะ
ต้องอยู่ใกล้ๆไหมอยู่ใกล้ๆประมาณ
เราลองอยู่ใกล้ๆดู 1,610อ๋อพออยู่ใกล้ๆมันอยู่ข้างใต้ไงมันอยู่ข้างใต้เสียง <laughs> มันไม่ได้โดนเต็มๆ
ลองตรงนี้ลองตรงนี้ วันนี้น่าจะโดน
โอเคแบบระยะประมาณนี้นะผม skill X พออยู่ตรงนี้พอมันโดนแสงเต็มๆนะ damage จะอยู่ที่ 1,780 จาก 1,610 ประมาณนี้ซึ่งเพิ่มมาประมาณ100กว่าๆเกือบเกือบ200ประมาณนั้นก็พอใช้ได้ถือว่ามันน่าจะเป็นผลสายต่อใน ระยะที่ดีอะเนาะระยะพอได้นะแล้วก็ dash เร็วมากนะวันนี้ในร่างนี้นะเห็นไหม dash เร็วมากเลย โอเคต่อมา skill C นะครับผม Smoke Demon ฟึบ กดค้างก่อนเลยหน้าตาเป็นไงเฮ้ย
หน้าตา
ลิ้นหายไปแล้ว
มีฟัน
<laughs> แต่กลายเป็นฟันอะไรอะ skill คือน่ารักมากเลยอะโอเค skill C โอ้
โอ้
โห 3,200 น่าจะแรงสุดแล้วมั้ง skill C มันเหมือนเป็นการเอา skill damage skill Z กับ skill X มารวมกันอะว่าไหมเออเนาะโอเคลองระยะดูแล้วกันนะยืนอยู่ตรงนู้นเลยยืนอยู่ไกลๆเลย skill C อันนี้ระยะไกลๆเลยนะ ก็ระยะกลางๆอยู่ทั้งอยู่จากริมโขดหินนี้จนถึงต้นไม้นู้นนะฮะก็ไกลเพิ่มกว่าเดิมนิดนึงประมาณนั้น
ไม่นิดนะอยู่ละ
เออ
จาก
ไม่นิดนะไกลอยู่นะ
จากตอนแรกที่ดูแบบ ครึ่งๆ
ลองอยู่ใกล้ๆขึ้นลองอยู่ตรงต้นไม้นั้นดูต้นไม้เล็กๆนั่นน่ะ
ตัวเนี้ยนะ
ดูดิระยะนั้นจะถึงไหมนะโอเคลองดู skill C อู้
อืม
โดนเหมือนกันฮะ damage 3,200 แรงเหมือนเดิมด้วยฮะผมก็ระยะทางไม่มีผลกับ damage นะอันนี้นะสำหรับผลแก๊สนะโอเคแล้วลองกดทีเดียวดูนะครับผมฟึบ 1,800 1,900 อยู่ประมาณ 1,967 นะครับประมาณนี้ damage อยู่ประมาณนี้เลย 1,967 ส่วน skill สุดท้าย skill F skill F นะเหมือนจะเป็นการบินปะ ฟึบ อุ้ยไม่ใช่รอบนี้มันเปลี่ยนเป็น skill แทง skill F มันเปลี่ยนเป็น skill แทงเหมือน skill นี้มันตัดฮาคิด้วยปะลองพี่ลองเปิดฮาคิเดี๋ยวดิฮาคิสังเกต
อ๋อ ไปแล้ว
เฮ้ย มันโดนนะแต่ว่ามัน
ไม่ตัดอ่ะใช่มันโดนแต่มันไม่ตัด
ไม่ตัด โดนแต่ไม่ตัดก็ก็ใช้ต่อ combo ได้แหละสงสัย skill ไหนมันตัดฮาคิได้บ้าง skill
อ่า skill แรกลอง
X ดู ลองเปิด
skill
ลอง เอา skill Z ก่อนแล้วกันตัดไหม
อ่าอันนี้ตัด
skill Z ตัดฮาคิอันนี้เจอข้อดีแล้วข้อดีก็คือมันตัดฮาคิสังเกตได้ skill X ลองเปิดดูนะเปิดเหมือนเดิมนะ
อ่ะ อันนี้ตัด
ตัดเหมือนเดิมแสดงว่าถ้าหากว่าโดนไอ้ skill ผลแก๊สไม่ว่าจะเป็น skill อะไรก็ตามมันโดนตัดหมด skill C ดู skill C
อ่าไปละ
แรงเหมือนเดิมโดนในผลนี้ตัดฮาคิก็ลำบากอยู่นะ ลองตีแบบกดครั้งเดียวดูไม่รู้ว่าจะตัดหรือเปล่านะกดฮาคิสังเกตไว้นะกดครั้งเดียวพอกดครั้งเดียวคลิกเฉยๆนะ
อ่า ไปแล้วไปแล้ว
ฟึบ ตัดสรุปก็คือตัดแรงด้วยฮะคือแบบเปิดฮาคิสังเกตไม่ช่วยเลยเลยสำหรับเจ้าผลนี้นะหนีอย่างเดียว <laughs> แล้วก็ skill สุดท้าย skill F ก็คือไม่ตัดนะ แค่โดนอย่างเดียวแต่ว่าก็ช่วยได้นะช่วยต่อ combo ได้ skill X skill Z อะไรประมาณนี้เนาะโอเคก็ประมาณนี้นะผมสำหรับเจ้า skill ของผลแก๊สนะถือว่าแรงอยู่ในระดับหนึ่งแล้วก็สามารถใช้ PVP ได้นะไม่ได้แย่เลยแต่ว่ามันเหมือนจะเป็นผลสายสแปมเนาะเป็นผลสายสแปมก็สำหรับคลิปนี้นะก็ไม่มีอะไรมากนะผมก็คือยูกิมารีวิวเจ้าผลแก๊สที่แอดมินให้มาเนาะพุดดิ้งบัมบี้ก็ไปติดตามเขาได้เนาะไม่ดิเขาไม่มีช่องนี่หว่า
เออ
<laughs> แต่เอาว่าแอดมินคนนี้เขาชื่อพุดดิ้งบัมบี้แล้วกันนะเขาเป็นคนปั้นโมเดลผล แมมมอสให้กับ BloxFruit นะแล้วเขาเป็นคนไทยด้วยประมาณนี้ผมรู้จักเขาอยู่ในเฟซนะโอเคก็ประมาณนี้สำหรับวันนี้นะผมเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นผล diamond ละกันส่วนผล Blaze ขอรีวิว1นาทีเอาละกันน่าจะดีกว่า <laughs> เพราะผลเดทไม่น่ามีอะไรมากเนาะก็ใครนะผมที่ชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเลยนะครับผมเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องยูกิมาอีแล้วก็มีอะไรพูดไหมพี่ซัน
ซันซีเฮดฮะ <laughs>
<laughs> มีใครอยากให้เขาทำช่องบ้างไหมฮะ <laughs> โอเค
ฝากติดตามด้วยฮะ มีแค่นี้ฮะมีคลิปเดียวมีคลิปอัดคลิปเดียวฮะไม่มีอะไรมาก
อ๋อไม่แน่อนาคตเขาอาจจะลงคลิปอีกก็ได้นะผมโอเคก็วันนี้ก็รีวิวไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวรอกันเจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย
บาย